เดอะช็อค ย้อนยุค
เราจะไปฟังเรื่องต่อไปนะครับเป็นสายของคุณหนุ่มเรื่องของหกหนึ่งสี่สยองนะครับเป็นเหตุการณ์เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงแรมขออนุญาตบอกว่าเป็นโรงแรมม่านรูดกันละกันนะครับโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งแถวย่านแจ้งวัฒนะเป็นประสบการณ์ที่เจอกับตัวด้วยนะครับสวัสดีครับคุณหนุ่ม
สวัสดีครับ
นะครับคุณหนุ่มช่วยป๋องเสียงดังด้วยนะ
ครับผมได้ยินไหมครับ
นะครับชัดเจนขึ้นนะครับยังไงก็ตะเบงนิดหนึ่งกันละกัน
ครับ ครับผม
นะครับเอาละครับคุณหนุ่มตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
มาครับพี่ครับ
อยู่แถวบางกะปินะ
ครับ
แถวบางกะปิตอนนี้ฝนตกไหมครับ
ตกพี่
ตกนะแถวเกียรติกายตรงนี้ก็ตกบรรยากาศในการติดตามฟังเรื่องสยองขวัญนี่ได้ได้บรรยากาศมาก
ครับ ครับแต่พอดีผมขับรถอยู่ครับ
นะครับ ออกกำลังขับรถอยู่แหละครับจอดก่อนไหมฮะหรือยังไง
ใช่ครับ ได้ได้เลยพี่คุยได้เลยครับ
คุยได้นะนะครับหกหนึ่งสี่สยองที่ว่านี่มีที่มาที่ไปยังไงครับหนุ่ม
ครับ คือตอนนั้นตอนนั้นผมผมก็เที่ยวเที่ยวตอนกลางคืนกับเพื่อน
อืม
ย้อนกลับไปประมาณสามอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ประมาณนี้ครับ
ครับ
มันก็เที่ยวเที่ยวกัน แล้วก็มันไปซื้อซื้อบริการผู้หญิง
อืม
ที่เขาอยู่แถวๆนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาเขาบ้านเขาอยู่แถวแจ้งวัฒนะ
อืม
อ่า ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงหน้าตาดี
ครับ
หน้าตาดีเลยพี่ผมก็พาเขามาแถวแจ้งวัฒนะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าพี่งั้นมาโรงแรมนี้แล้วกันแถวบ้านหนู
อือฮึ ครับ
ครับผมก็ไปโรงแรมแห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าโรงแรมนี้รูปร่างเป็นยังไงนะครับพี่
อืม
คือโรงแรมจะเป็น เอ่อสองชั้น
ครับ
มีแค่สองชั้นซึ่งแต่ก่อนโรงแรมนี้ผมเคยผ่านมานานมากและหลายปีแล้วผมเคยขับผ่านอย่างเงี้ยจะเป็นแค่ชั้นเดียว
อืม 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 ครับ
แต่ตอนนี้เขาทำเป็นสองชั้น
อืม
แล้วสองชั้นนี่คือขับรถขึ้นไปข้างบนได้เลยนะ
ครับ
ขับรถไปจอดข้างบนเลย ตอนนี้ผมก็ไป ผมก็เอารถไปจอด
อืม
ห้องเบอร์หกหนึ่งสี่
ครับ
แต่พี่ป๋องพี่ป๋องเออพี่ป๋องเคยเข้าโรงแรมไหมเคยเข้าม่านรูดไหม
อืม ครับ
อ่า พี่ป๋องสังเกตไหมว่าคนที่ยืนรับ
อืม
รับเรา
อือฮึ
จะก้มหน้าทุกคน
อาถูก
ถูกไหม
มันเป็นเหมือนกับเป็นมารยาท
อ่าเขาก้มหน้าให้เราทุกคน
อือฮึ ครับ
ครับด้วยความที่เราก็ไม่สังเกตเขาหรอกเพราะเขาก้มหน้าเราก็ผ่านๆไป
อืม อือฮึ
แล้วสังเกตอีกอย่างหนึ่งจะไม่มีผู้หญิงมายืนรับเรา
ครับ อาถูกต้องส่วนมากจะเป็นบริกรผู้ชาย
จะเป็นผู้ชาย นะ
อือฮึ
ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรก็เข้าไป
ครับ
โรงแรมก็ห้องห้องห้องสวยมากห้องดีพี่
อืม
เปิดประตูเข้าไปก็จะมีไฟ
ครับ
ไฟไฟตรงไฟทางเดินเข้า
อืมๆ
แล้วก็ขวามือคือห้องน้ำ
ครับ
แล้วก็จะมีทีวีอยู่
อืม ๆ
ผมก็ จัดแจง
อือฮึ
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อือฮึ คุณหนุ่มช่วย ช่วยผมเสียงดังขึ้นนิดหนึ่ง
ตลอดได้ยินไหมครับ
อือฮึ ๆ
อ่านะครับก็ผมก็ เข้าห้องน้ำ
ครับ
เปลี่ยนผ้าผมอาบน้ำอะไรเงี้ยฮะ
อืม ๆ
แล้วพี่ป๋อง โรงแรมในบางโรงแรมก็จะมีบางโรงแรมก็จะไม่มีสิ่งที่ผมพูดก็คือ
ครับ
กระจกที่มองจากข้างนอกเห็นข้างใน
อาถูก ถูกต้อง
แต่โรงแรมนี้มี
อือฮึ
อ่าผมก็ กำลังทำกิจกรรมอะไรเงี้ยั
คร บ ๆ อะไรที่มันไม่
ก็ไป
ไม่ควรเล่าก็ข้ามไปนะ อือฮึๆ
อ่าครับครับผมผมก็นอน
ครับ
คราวนี้นอนหลับ แต่ก่อนที่ผมจะหลับเนี่ย
อืม
ผมไฟในห้องน้ำเปิดอยู่
ครับ
แต่ปิดไฟในห้อง
อืม
แล้วก็มีไฟทางหน้าประตูอ่ะ
ครับ
ผมก็นอนพี่ป๋องเชื่อไหมผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
อืม
อยู่ในห้องน้ำแต่เขายืนโผล่หน้ามาครึ่งเดียว
หือ
โผล่มาตรงกระจกอ่ะที่สามารถจะมองเห็นได้ข้างนอกและข้างในอ่ะ
อือ ๆ ๆ อือฮึ
เขาโผล่มาครึ่งหน้า
อืม
ผมขนลุกเลยอ่ะ
ครับ
แล้วผมว่าเฮ้ย ผมพูดเฮ้ยใครวะ
อืม
ก็บอกว่าสะกิดน้องคนนั้นนะ
ครับ
พี่เชื่อไหมน้องคนนั้นตัวแข็งเลย
เหรอ?
ตัวแข็งตัวสั่นเลย
อื อ ๆ ๆ ๆ
เขาบอกว่าพี่อย่าเพิ่งเรียกหนูเขาหันหลังให้ผมนะ
ครับ ครับ
เขาบอกอย่าเพิ่งเรียกหนู
อืม
บอกทำไมมีอะไร พี่เห็นอะไรอ่ะเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
ผมบอกพี่เห็นอย่างนี้ผมก็เล่าให้ฟัง
ครับ
เขาบอกว่าเปิดไฟทั้งห้องเลยคราวนี้
อืมๆ
เรียกเรียกเขามานั่งคุย
อือฮึ
เขานั่งเขาก็บอกผมว่าเนี่ยพี่รู้ไหมหนูเห็นตั้งแต่หนูเข้าห้องน้ำแล้ว
เหรอ?
หนูกำลังทำธุระอยู่
เออ
แล้วหนูก็ลุกออกจากชักโครกตรงนั้นน่ะ
เออ
พอลุกปั๊บหนูกำลังจะออกประตูเหมือนหนูนั่งทับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ตรงชักโครก
เออ ฮะ อุ๊ย เออ ๆ ๆ
เขาเหมือนเขาเขาห่างตาเขาเห็นว่ามีผู้หญิงหนึ่งนั่งอยู่ตรงที่เขานั่งแล้วเขาลุกออกมานั่นแหละ
ครับ เหมือนกับว่าน้องเนี่ยนั่งทับเขาอยู่
ใช่
อืม ๆ ตรงชักโครก อือฮึ
ใช่
อืม
สรุปว่า
อืม
ก็คุยกับเขา
ครับ
ผมบอกงั้นกลับเลยไหม
เออ ๆ
งั้นกลับเลยละกัน โอเคตอนนั้นระยะประมาณเวลาประมาณตีสามแล้วพี่
ครับ
ผมก็กำลังจะออกจากห้องนั้นนะ
อืม
ด้วยความที่เรากลัวพี่
ครับ ๆ
ถ้าเกิดเราออกจากตรงนั้นนะถ้าเราไม่สตาร์ทรถจะไม่มีคนมาเปิดม่านให้เรา
อาถูกต้อง
ผมก็เลยโทรก่อนโทรศัพท์ในห้อง
อืม
บอกว่าเรียกเด็กมาเปิดม่านให้ผมเลยได้ไหมก่อนผมจะออกไปเพราะว่าผมเจอเหตุการณ์อย่างนี้ผมกลัว
ครับ อื ม ๆ ๆ
ผมคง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 สั่นนะถ้าออกไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สรุปว่าก็ น้องเขา มีน้องคนหนึ่งผู้ชายมายืน
อืม
เปิดม่านให้ผมรอผมละ
ครับ
ผมก็เปิดประตูออกไป
เออ
แต่ผมยังไม่ได้กลับนะ
อะฮะ
ผมคุยกับเขาก่อน
ครับ
ผมถามว่าเฮ้ยพี่ถามจริงๆนะ
อืม <clears throat>
มีอะไรป่ะห้องเนี้ย
อือ ๆ ๆ
เขาไม่พูด
ครับ
ผมบอกอ่ะพี่ให้สองร้อย
อืม
พูดกับพี่หน่อย
ครับ
เพราะว่าพี่กลัว
อืม อารมณ์เราก็อยากรู้นะ เออ
ใช่
ๆ ๆๆอือฮึ
เป็นพี่พี่ก็อยากรู้ใช่ปะ
ถูก
ผมผมก็เลยถามเขาเขาบอกว่า พี่เรื่องนี้มันยากนิดนึง งั้นพี่ยืนคุยกับผมตรงนี้นะ
อืม
พี่อย่าเดินหนีไปไหนนะ
ครับ ๆ
เขาพูดกับผมอย่างเงี้ย มันทำให้ผมกลัวขึ้นอีก
อืม
เขาบอกว่าตอนตอนตอนที่ ตอนที่เขาสร้างโรงแรมเนี่ย
อือฮึ
ชั้นที่สองเนี่ย
ครับ
ก็มีพนักงานผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
เออแต่ก่อนเขาเป็นแคชเชียร์ครับ
ครับ
แล้วเขาขอมาทำเป็นพนักงานต้อนรับจากผู้ชาย
อืม
ที่ต้องยืนก้มหน้านึกออกปะพี่
อาถูก อือฮึ
เขาบอกว่าขอทำบ้าง
ครับ
แล้ว ด้วยความที่เป็นผู้หญิงแล้วผมยาวอ่ะ
อือ ๆ ๆ
ถ้าเขาไปยืนก้มหน้าผมมันจะตกมาถูกปะ
ครับ อา ถูก
แล้วลูกค้าหลายคนกลัวมาก
ตกใจ
ตกใจใช่เขาเลยไปตัดผมสั้นเป็นรองทรงเหมือนทอมอ่ะ
เออ ๆ ๆ ๆ ครับ อืม
อ่ะพอตัดผมเสร็จปั๊บ เขาก็มาทำพนักงานต้อนรับ
อืม
แล้วมีวันหนึ่งมีวัยรุ่นเข้าโรงแรมเนี่ย
ครับ อืม
ขับรถมา
ครับ
ผู้ชายสองคนผู้หญิงคนเดียว
อ้อ
เหมือนจะมาทำมิดีมิร้ายเนี่ย
ครับ ๆ
แล้วเขาก็พูดกับผู้หญิงคนนี้ที่พนักงานต้อนรับอะที่ปิดม่านให้เขาอะ
อืม อือฮึ
น้อง สามคนคิดราคาเท่าไหร่
อืม
ไอ้แต่ตอนนั้นเขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ชายนะเพราะเขาตัดผมสั้น
ครับ
ผู้หญิงไอ้ผู้หญิงคนนี้เขาพูดบอกว่า งั้นหนูคิดราคาเพิ่มแล้วกันนะ
อืม ๆ
เพราะว่าหนูก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่เขาคิดเท่าไหร่หนูคิดราคาเพิ่ม
ครับ อืม อืม
พอมันได้ยินว่าเป็นเสียงผู้ชายเท่านั้นแหละ
ครับ
เป็นเสียงผู้หญิงเท่านั้นแหละโทษทีพี่
อือ ๆ ๆ
มันฉุดผู้หญิงนี้เข้าห้องเลย
อ้าว อ้าว
ห้องนั้นเลย
เออ ๆ อ้าว
แล้วผู้หญิงนั้นก็โดนฆ่าในห้องน้ำ
อ้าว แล้ว แล้วยังไง ร้องให้คนช่วยอะไรยังไง
ไม่ทัน
ไม่ทัน
เพราะพี่ประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ย
เออ ๆ
มันจะ
ครับ
เงียบมากอะมันรูดอะ
อื
ผมพูดได้เลยเพราะแต่ละห้องมันก็ปิดปิดปิดหมดเลยอะ
มๆๆ ครับ ครับ
มันเงียบมาก
คือน้องโดนลากเข้าไปในห้อง
ดึงเข้าไปทันทีเลยอะ
เออ แล้วก็โดนทำร้าย แล้วก็โดนฆ่าตายในห้องน้ำ
โดนฆ่าในห้องน้ำ พี่เชื่อป่ะเด็กๆผู้ชายคนที่เล่าให้ผมฟังอะ
อืม ครับ
มันร้องไห้อะ
เหรอครับ?
เพราะผู้หญิงคนนั้นคือแฟนมัน
อ้าว เออ
แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เสียชีวิตอะ
ครับ
ตายแบบไหนรู้ไหมพี่
อืม ๆ
เขาโดนบีบคอ
ครับ
เขาเอาผ้าปูเตียงอะรัดคอ
เออเออ
แล้วเอาศพผู้หญิงเนี่ยนั่งบนคอหัก
โอ้โฮ
แล้วเอาผ้าที่ผูกคอ
เออ ครับ
ชิดกับตัวท่อน้ำที่ติดกับคอหัก
อืม ๆ
ให้ตึงที่สุดอะ
ครับ
เหมือนไม่ให้ล้มอะให้นั่งอยู่อย่างนั้นอะ
เออ ๆ
โอ้
โอ้โฮ
ผมขนลุกเลยพี่
ครับ ๆ ๆ
ผมไม่ไหวเลยแบบตอนนั้นบอก
เออ
เฮ้ย ฉันกลับดีกว่า
ครับ
แล้วที่ที่ผมตกใจที่สุดตอนนั้นนะ
อือฮึ
เขาบอกว่า เนี่ยน้องผู้ชายคนนั้นเขาถามพี่แล้วใครมาต้อนรับให้พี่ล่ะ
ครับ
พอผมมันพูดเท่านี้
อืม
ผมนึกถึงน้องผู้หญิงคนนั้นเลย
ครับ
เพราะว่าเขาเพิ่งเข้าเวรตอนที่ผมโทรเข้าไป
อืม อืม
ยังไม่มีใครมายืนเปิดม่านให้ผม
ครับ โอ้โฮ
แต่มีคนหนึ่งก้มหน้าให้ผมแล้วเปิดม่านให้ผมเข้าไปจอดรถ
เหรอ? เออ ๆ ๆ ๆ
นั่นแหละมันเริ่มจากตอนนั้นนะพี่
โอ้โฮ อา ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เป็นน้องเขาคนนั้นหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
เหรอครับ?
เรื่องก็มีประมาณนี้ครับ
เออ ๆ ๆ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปนิดหนึ่งคุณหนุ่มนะครับเรื่องนี้ตื่นเต้น
ครับ
ฟังแล้วขนลุกน่ากลัวดีนะครับก็คือตอนที่คุณหนุ่มเห็น
ครับ
เอ่อ เป็นเหมือนเงาผู้หญิงอยู่ในห้องน้ำ
ไม่เงาพี่
เห็นเป็นตัว
ตัวเลยไม่จะโผล่มาครึ่งหน้าอีก
แต่ว่าโผล่มาครึ่งหน้า
ใช่ครับ
เห็นชัดขนาดไหนครับคุณหนุ่ม
เห็นหน้าเป็นหน้าตาเป็นตาคิ้วเป็นคิ้วเลยพี่
เออ ๆ คือเห็นชัดเลย แต่ว่าเห็นแค่ครึ่งหน้า
ครึ่งหน้าครับ
เหรอครับ
ครับ
เออ แต่น้องผู้หญิงที่มาด้วยเนี่ยก็เห็นเหมือนกัน
เห็นเหมือนกันเขาโดนมาก่อนผมเลยใช่
แต่ว่าเห็นในห้องน้ำ เออ ๆ ๆ ๆ โอ้โฮ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เจอมา แล้วก็รู้ที่มาที่ไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าวิญญาณที่ว่านี้เนี่ยมาจากไหน
ใช่ครับ
อือฮึ นะครับ
แล้วที่มันอีกที่หนึ่งที่
อืม
แล้วที่มันแจ็คพอตกว่านั้นน่ะ
ครับ
คือ หลังจากวันนั้น ผ่านมาสามอาทิตย์
อืม
เพื่อนผมไปเพื่อนผมอยู่บางกะปิเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
ก็จะไปเที่ยวร้านเนี้ย
อืม
แล้วก็ได้น้องผู้หญิงคนนี้คนเดียวกับผมอะ
ครับ เหรอครับ?
แล้วพี่จะเป็นน้องผู้หญิงคนเนี้ย
เออ ๆ
ก็ยังพูดอีกว่าจะไปโรงแรมนี้
อือฮึ
พี่ผมขนลุกเลยตอนเนี้ย
ครับ ๆ
น้องผู้หญิงคนนี้บอกพี่ไปโรงแรมนี้แล้วกันใกล้บ้านหนู
อ้าว เออ ๆ ๆ อ้าว แล้วเด็กมันไม่กลัว
เอาอย่างนี้ดิ
เออ ก็ยังไปที่เดิม
เออแล้ว พี่แบบ เรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงอะพี่
ครับ ครับ ๆ
คือไม่เจอเนี่ยไม่รู้เลยแล้วเพื่อนผมอะทุกวันเนี้ย
อืม ๆ
ไม่มีผมแล้วนะ
ครับ
หัวโล้นไปเลยอะ
จับไข้หัวโกร๋น
ใช่พี่แล้วมันไปมันแจ็คพอตต้องเจอห้องหกหนึ่งสี่สองครั้งเลย
เหรอครับ? เดี๋ยวนะ ก็คือเพื่อนหนุ่มนะครับ ก็ไปกับน้องคนเดิม
ครับ
แล้วก็ไปห้องเดิม
ใช่
คือห้อง
ใช่
หกหนึ่งสี่ โดยไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจ
ก็แสดงว่าเพื่อนหนุ่มก็เจอ
เจอเหมือนกัน
น้องคนนั้นก็เจออีกรอบหนึ่ง
อืม
ซ้ำสอง
ครับ
โอ้โฮ แล้วตอนที่น้องคนนี้ไปอีกรอบหนึ่ง เขาไม่รู้เหรอครับว่าห้องนี้เคยเจอมาแล้ว?
ผมว่าเขาทำไม่ได้
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
คือนึกออกปะ
เออ ๆ ๆๆครับ
เพราะห้องมันเหมือนกันหมด
ๆเออ
ผมว่าเขาจำไม่ได้แน่ๆ
ครับ แต่อารมณ์ก็คงจะแบบว่าขอโรงแรมที่มันใกล้บ้านไว้ก่อน
ใกล้บ้านอ่า
อื ม ๆ ๆ ๆ แต่จะจำห้องไม่ได้
นั่นแหละพี่ ครับ
แล้วยังไง เพื่อนเจอยังไงครับ?
เพื่อนเขาเล่าให้ผมฟังก่อนที่มันจะจับไส้หัวโกรธเนี่ยนะ
อืม ครับ
ตอนที่มันยังคุยได้พี่
อืม
มันบอกว่าตอนที่มันเข้าไปในโรงแรมแล้วเนี่ย
อือฮึ
เขาก็เข้าไปปั๊บเอ่อโรงแรมเนี้ยไอ้ที่เปิดทีวีอ่ะ
อืม
กับที่ปรับเสียงปรับช่องเนี่ยมันจะอยู่แผงแผงเดียวกันตรงบนหัวนอน
ครับ อือฮึ ครับ
มันจะเป็นระบบสัมผัส
อืม
เขาก็เปิดทีวีพอเปิดทีวีปั๊บ
ครับ
มันจะเป็นช่องแบบ
อืม
ไม่มีสัญญาณมันเป็นช่องของทางโรงแรมเขาอะ
อือฮึ อืม
ยังไม่มีสัญญาณอะ
ครับ
มันเป็นสีฟ้าๆนะครับ
อืม
พอเป็นสีฟ้าปั๊บเขาก็พยายามจะเปลี่ยนช่อง
ครับ
ในระหว่างที่เขากดเปลี่ยนช่องไปอ่ะ
อืมๆ
เขาก็เปลี่ยนช่องเพราะไอ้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 ระบบสัมผัสที่มันกดแล้วมันแช่เนี่ย
อือฮึ ครับ
มันจะเปลี่ยนช่องปุ๊บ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 ไปเรื่อยๆใช่ป่ะพี่
อืม ๆ
เขากดแล้วเขาแช่ไว้ไงนะ
ครับ
มันก็จะค่อยๆเป็นรูปหน้าผู้หญิงขึ้นมา
หือ
เปลี่ยนไปทีละช่องปุ๊บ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 แล้วก็เป็นหน้าชัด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 ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม ๆ ครับ ครับ
เออแบบโอ้โหผมเจอเจออย่างนี้หลอนมากเลยอ่ะ
เออ ๆ ๆ ๆ อ๋อ คือเพื่อนหนุ่มเนี่ย คือเจอเธอเนี่ยมาปรากฏตัว ปรากฏกายในจอทีวี
ใช่
เหรอครับ?
แล้วเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆมันก็จะหน้ามันจะชัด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 ขึ้นอย่างเงี้ย
เออ ๆๆแล้วตอนนั้นทำยังไงครับ ตกใจ เผ่น
เขาก็ตกใจว่าเอ๊ะมันอะไรหรือเปล่ามันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยพอสักพักหนึ่งเขากำลังโทรศัพท์
เออ ครับ อืม
ไฟในห้องตก
ครับ
ไฟแบบวูบมาปุ๊บแล้วก็ติดขึ้นมาใหม่
อืม
พอติดขึ้นมาใหม่ปั๊บโทรศัพท์มันก็ใช้ได้ใช่ไหม
ครับ
เขาก็โทรไปเขาบอกว่าเขาขอเปลี่ยนห้องได้ไหม
อืม ครับๆ
วันศุกร์ห้องเต็มหมด
อืม ๆ
มีเฉพาะห้องนี้ที่ว่าง
ครับ
เขาก็บอกผมอยู่ไม่ได้เพราะผมก็กลัวผมไม่รู้มันคืออะไร
เออ เออ ครับ
คุณต้องรับผิดชอบนะว่าผมจ่ายเงินไปแล้วงนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อือฮึ อืม
ระหว่างนั้นที่วางโทรศัพท์เสร็จ
ครับ
เขาขอขอเวลาครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะดูห้องให้
อืม
น้องเอ่อผู้หญิงคนนั้นน่ะน้องผู้หญิงคนนั้นที่ที่ที่ไปกับเพื่อนผม
ครับ อาๆ
เขาก็เข้าห้องน้ำทำธุระ
ครับ อืม
เขาออกมาเขาก็เขาก็เขาบอกผู้หญิงนี่ไม่ได้เจออะไร
อืม
แต่ตัวเขาก็อ่ะ
ครับ
นั่นไหนก็มาละเข้าไปอาบน้ำเข้าไปอาบน้ำมันก็จะเป็นอ่างอ่างอาบน้ำอ่ะพี่เขาก็เปิดน้ำแช่ไว้ใช่ไหม
เออๆครับ ครับ อืม
เขาก็ลงไปอาบน้ำระหว่างที่เขาอาบน้ำเนี่ย
ครับ อืม
คือไอ้อาบน้ำเนี่ยเท้าเราจะต้องไปอยู่ทางก๊อก
ครับ
หัวเราต้องอยู่มาทางอีกทางหนึ่งถูกปะ
อาถูกถูก
ที่มันจะเอนได้อ่ะ
อืม
อ้าวก็นอน
อือฮึ
แต่บนหัวเรามันจะมีพื้นที่ว่างๆอยู่สำหรับนั่งได้
ครับอือฮึ
เขาก็นอนอย่างเงี้ยเขาเอนไปเขาเห็นว่า
อืม
มีผู้หญิงคนหนึ่งตัดผมรองทรง
อือฮึ
นั่งยองๆแล้วก้มมามองหน้าเขา
ครับ โอ้โฮ อือ ๆ ๆๆ
นั่งยองๆนะ
เออ
แล้วใส่ชุดฟอร์มของพนักงานที่โรงแรมเนี่ย
ครับ
เท่านั้นแหละพี่มันจับใครเลยแบบ
อืม โอ้โฮ
เรียบร้อยเลยทุกวันนี้ไม่มีผมแล้ว
เออ ๆ เหรอครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเผ่นออกมาแทบไม่ทัน
ใส่หมวกตลอดเลยด้วย
เหรอครับ ส่วนน้องคนที่ไปอีกครั้งหนึ่ง คือไม่เจออะไร
ไม่เจออะไร
เออ ไปเจอกับ อ่า กับหนุ่มครั้งเดียว
ครับใช่ครับ
เหรอครับ โอ้โฮ เออ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะหนุ่มนะ
ครับพี่
เอาล่ะครับ โอ้ ฟังแล้วขนลุกเลยอะนะครับขอบคุณมากหนุ่ม
<laughs> ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กับเหตุการณ์ที่บอกว่าเกิดขึ้นที่ห้อง หกหนึ่งสี่ นะครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ผมเองเชื่อนะครับว่าคุณผู้ฟังท่านใดที่มีประสบการณ์ร่วม ในการใช้บริการโรงแรมแบบนี้คงจะนึกภาพออกคงจะนึกถึงบรรยากาศออกนะครับว่าลักษณะเป็นยังไงก็อย่างที่คุณหนุ่มเล่าให้ฟังนะครับลักษณะของโรงแรมแบบนี้ก็เป็นเป็นเป็นแบบที่เล่าตรงนี้ครับก็คือมันจะมีม่านนะครับก็มีพนักงานบริกรมาเปิดนะครับเขาก็จะก้มหน้าไม่มองเราด้วยตามมารยาทนะครับพอเราเข้ารถเอ่อเอารถเข้าไปจอดปั๊บเขาก็ปิดม่านนะครับเข้าไปในห้องมันก็จะมีห้องน้ำนะครับมีเตียงนะครับมีเอ่อเขาเรียกว่าหน้ากระจกนะครับแล้วก็อาจจะมีทีวีอาจจะมีโต๊ะตั้งสักตัวหนึ่งอาจจะมีโซฟาสักตัวหนึ่งอะไรแบบนี้ลักษณะห้องก็จะไม่ใหญ่มาก บางที่ก็อาจจะมีกระจกอยู่บนเพดานบ้างอยู่รอบๆห้องบ้างบางที่ก็อาจจะไม่มีในส่วนของเอ่อห้องน้ำกับห้องนอนบางที่ก็จะมีลักษณะเหมือนกับเป็นห้องกั้น เป็นผนังกั้นบางที่ก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับกระจกนะครับคนที่อยู่ในห้องน้ำก็มองเห็นคนที่อยู่ใน ตรงตรงเตียงได้นะครับคนที่อยู่ตรงเตียงก็สามารถจะมองทะลุเข้าไปเห็นคนอยู่ในห้องน้ำได้ ก็คงจะนึกภาพออกนะครับกับเหตุการณ์ที่คุณหนุ่มแล้วก็เพื่อนคุณหนุ่มนั้นเจอมาที่ห้องนี้หกหนึ่งสี่สยองเป็นโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งอยู่แถวย่านแจ้งวัฒนะกาลกะ
เดอะช็อคย้อนยุค